ตลอดรถ
อ่าอยากจะบวชตลอดหมดแล้วครับเรื่องบวชก็เลย
บวชตลอดรถ
อันนี้เรือไปปะเนี่ย
จะจะไปบวชในพ่อมันเปลืองเขาไม่ออก เดี๋ยวมาบวชทำใจวะนี่แม่ โว้ยอย่าไปบวชบวชตลอดเลย
นี่มันอยากยังอยากสู่ต่อเนาะ
มันเสียดายผ้าเหลืองว่าติ
มันจะได้ปลาเลี้ยงแต่มันมันมันเครือกมันเครือก
อันนู้นแบบ
นะครับผมก็กำลังตัดผมให้กันนะครับผม
ตัดข้างหลังออกตรง ของชุยข้างหลัง
ข้างล่างเอาไว้ก่อน
นี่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 ส่วนสร้างวิไปพร้อมนี่เพิ่นกับสิบวชด้วยกัน ไปบวชน้ำกันเลย
สร้างพี่นั่น สร้างพี่นั่นเราบ่เคยมีเมียครับเราบ่เคยอกหักบ่เคยผิดหวังจักเทื่อ
นี่แหละผู้พ้นที่บวชได้บุญน่ะ
ประมาณไหนประมาณนี้
ถ้าเพิ่นบวชเนี่ยเพิ่นสิเก่งกว่าผมอยู่
เออ
เปิดเปิดสูงเติบรถ
อันนี้เลยเนาะ แล้วเอามองนี้ออก
โอ้จิปูหรือเปล่า โอ้หลอนวะ โอเค
มีกินในใจเลย
ตั้งเครื่องหรอบ่ ตั้งเครื่องหรอบ่ อ๋อ
ในกล่องในกล่องมึงเนี่ย ประมาณนี้
อันนี้ตีโค้งเสร็จแล้วนะครับผมเนาะ
เนาะ
ช่าง ฝีมือตีโค้งเสร็จแล้วนะครับ
ครับแต่ว่าข้างหลังเก่งเลยด้วยครับ
เอาละ
แม่เราว่าเรื่อง
ป้าถูกเครื่องออกหลายเลย
เราจะเป็นหัวโล้นเลยก็ได้ไม่ใช่บวชไม่ใช่แค่ก้อนบวชก็ได้
เออ
โอ้โห
มึงแน่ใจนะ มึงแน่ใจนะตัดผมไป
เดี๋ยวนี่จังสิ
โอ้ย
นี่ดิ
มึงก็เฮ็ดให้มันอันนั้นขึ้นไปเลยเถอะ
เอาสร้าง สร้างมีความมั่นใจในเจ้าของได้สร้างได้
สั่น
เอาเอาบัดนี้เอาเอาเอา
อย่าสั่นมันมันบกมั่นใจในตัวเองต้องมีความมั่นใจในเจ้าของ ทำอะไรเราต้อง มีความมั่นใจ
ให้มันเอียงขึ้นไปต้นหำ
แต่ว่าถ้าฝึกบ่อยๆเนี่ยมันจะมั่นใจได้ได้มันจะ คืออย่างมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยต่างงานเนี่ย
เออ
ถ้าฝึกยิ่งทำยิ่งมั่นใจ
เจ้าเจ้ามั่นใจแล้วนะเจ้ามั่นใจแล้วนะ เจ้ามั่นใจนะให้มันตัดให้นะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนะ
เออ
เดี๋ยวมึงนี่ไปพร้อม
เนี่ย
อ่า
ยิ่งทำยิ่งมั่นใจเขาสิว่า ยิ่งฝึกยิ่งชำนาญ
บ่บ่อยากนึกขึ้นสภาพเลยว่าจะออกมาเป็นแบบไหน เอา
น้องเฉียวหู
สิออกมา สิออกมาแนวไหนล่ะบาดนี้เอา
น้องน้องต้นอ้อบอกว่าเฉียวหูแทนลุงเหลี่ยมนะครับตอนนี้
สิออกมาแนวไหนล่ะบาดนี้
พ่อไปอันนี้พ่อไป
อ่า
โอ้ยเป็นอย่างนอบาทนี่เนาะ
ตอนแรกบอกช่างว่าเอาละเรื่องเดียว
เออ
ลองมึงลองมึง
ที่ว่าสิให้อันทิปสี่ร้อยไว้ในหักค่าอย่างเล่นนะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็จะเสียเลยยี่สิบบาท
ว่าได้ว่าอยากเอาที่นี่ พ่อผูมันกระไดได้พันพ่อเปิดกันมากเนี่ย
อืม
อืม
เอาทางเดียวมันละเพื่อนค่อยตัดอีกทางหนึ่ง
มือมือนี่เอาทางนี้บ่
เออ
มือเอาขีดทางนี้
เออ
ต้องการว่า
ไม่ย่อย
การพ่น
ไม่ย่อยบ่ไม่ย่อยไม่ย่อยวางไหนไม่ย่อยสิได้สิได้ท่าไหน
เออข้างหน้า
คางก่อนนะเนาะ
ฮะ
เออเปิดทางนี้ก่อน
คางนี้พ่อไปเอาหันหันหันเบิ่งกล่องคางนี้พ่อไป
นี่ก็ประชัดไปเลยนะฮะ
เอาชัดๆบ่ นี่ เอาอยู่ว่าจะน้อยบ่เอาออกจะน้อย
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อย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 หน้าเราค่อยเล่มมาออกไหม เอาทางนี้เอาทางนี้บัดนี้
ทางนี้เอาไปนะ
แล้วกันไกลซ้อยไปใส่บัตรนี่ บ่มี
แต่อันนี้
โอ้
อุปกรณ์บ่พร้อมเดี๋ยวตอนแรกเขาไปร้าน
อุปกรณ์บ่พร้อม
เอาตะไคร้พุ่นรถแล้ว ตะไคร้อันหนีบเล็บหนีบยังไม่ใส่ซอย พอดีแต่ว่าครับ แม่ก็เล่นใส่มันพอดีกันตัวครับ ทั้งที่มาถามลุงลุงน่ะไม่ได้ แต่เก้ากับมิดกันไกลแล้วหนีบเอาเองผู้เดียวเจ้าของก็เลย เอามัดขึ้นเลยบัดนี้มัดเออนั่นน่ะ โอ้ยได้เท่บัดนี้เราผู้สาว
เอานี่เอานี่เอานี่ไปเอานี่ไปมัดไว้เอา
เอาอย่างมา
ตัวไปรวบรวบมัดไว้แล้วตัวกระตัด เออ
บัดนี้บัดนี้ผู้สาวก็สิขอเบอร์โทรแซวซาแล้วบัดนี้นะ
รวบรวบขึ้นเลย เออรวบขึ้นเลยบัดนี้ รวบขึ้นเออทั้งข้างก็รวบขึ้นไปน้ำ แล้วก็มัดไว้แล้วก็ตัวกระตัดเลยบาดนี่
มีอย่างเส้นหนึ่งว่ามัน
บ่มี
โอ้ยเห็น ในตาหมากย้าย อยู่บ้าน
เออนั่นล่ะตัวกะกะเอาแล้วก็มัดไว้บัดนี้
เล่งใส่หมองนี่ขางนี้กับขางนี้มันตรงกัน
เออ เออ
สิมาถามลุงเหลี่ยมว่าตรงกันบ่ลุงเหลี่ยมกับสิฮู้หรือ
สิว่าก็เป็นทรงใดเนาะบาทนี่เนาะ
เปิดข้างครับเปิดข้างลากใส่นะครับ ที่ลุงเหลี่ยมต้องการนะครับ แต่ช่างเอกไม่รู้จะทำให้ทรงอะไรนะครับ ทรงเฝ้าบ้าน
เกาหวีหวีตัวเอกเอ้ยมันเห็นว่ามันมีตีนผมตีนหยังอ่ะนะตัวกระตัดออกเลยอ่ะนะถ้ามันเป็นตีนผมจังซั่นน่ะเออ
ตั้งแต่ว่าตั้งแต่ว่าได้ตัดนะครับ
นั่นล่ะเออ
เข้าบ้านได้อยู่ครับท่าน
จังซั่นล่ะเออถึกแล้วเออ
บัดนี้ครับตัดแล้วนี่กล้าเข้าบ้านไหมครับจะเป็นทรงเฝ้าบ้าน
ส่งเฝ้าบ้าน
เอาเอาอยู่บ่มึง
เมื่อกล้า
บ่ล่ะบ่ล่ะตัวตัวตัวเอากันแบตเตอรี่นั่นไถนิดนึง
ค่อยๆเอาทั้งหลังมันทั้งหลังมันขูดขูดลง
เออ เออ นั่นละ นั่นน่ะมันค่อยบ่มี
แม่แม่ทั้งไปทั้งสิขูดลง เออ
อืม
ดีห้องพร้อม นั่นแหละวิธีการซอยเขาต้องฝึกตัว ถ้าลุงเหลี่ยมได้ใบเที่ยนึงนี่เป็นไว้ใบเลย
หวีผมหวีผม สั่งหวีให้มันเป็นร่างทางเดียวกันตัวเออเบิ้งเออว่าอันไหนมันเกินออกมาก็ตัดออกกับตัว
ไหนมันส่งสีสูงๆก็โม่เก่านั่นแค่ออก
เออ เออ
ลากลงไปข้างหลังมันพร้อม
เออ
มันง่าย
ไปตัดฟังคุณก่อน หวีหวีมันเป็นร่องนะ เอก
เอาเต็มที่เลยลุงอย่าปล่อยเต็มที่แล้วถ้าปล่อยแล้ว
ข้างหลังนี่เอาเอาประมาณนี้คือเกาวอหรือเก่า
อันนี้คือบ่ไปไสนบ่ครับสิเฝ้าบ้านบ่ครับผม อันตัดผมนี่คือสิเฝ้าบ้านนั่นบ่ครับ ฮะ
มันต้องได้มั่นใจเลยแล้ว
ตัดผมนี่คือเฝ้าบ้านบ่ครับ บ่ไปไสแล้วแม่นบ่
แต่ไม่ได้สกินเฮดอยู่
ขึ้นอีกนะ
คืนนี้วะครับเอาซ้ำนี่วะ
เออ
เออเอาขึ้นมันพอนเลย
เออตามใจแม่น้ำ
เออ
เป็นน้อยแทงหัวโล้นกูเนี่ยแล้วตาม แทงหัวโล้นแน่ไปสิว่าอีกละ แต่แม่สิพาไปเขาหน้ากันแล้วทีนี้ไป
เออบัดนี้ก็ไปตัดให้พ้องพร้อมเด้อบัดนี้เด้อ เอาส่งดีละเอาไงโอ้ยผมตัดให้ลุงเหลี่ยมมาแล้ววางสิ แม่ย่อยๆกันนั่งให้กำลังใจลูกชายเพิ่น ได้บวชคักติ บัดนี้แท้หัวเขานาคเลยบัดนี้มันบ่แม่
เอาละตัว
นุ่งเหนียวขาดอย่างหนึ่งเด้ ขาดคนถือหมอน